สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาทำนายฝันภายใน1นาทีกัน ฝันว่าตัวเองบินได้แบบนี้จะดีหรือร้ายนะ เขาบอกว่าฝันว่าตัวเองบินได้ในเรื่องทั่วไปกำลังจะหมดเคราะห์หมดโศกหมดเรื่องกังวลทุกอย่าง หมดเวรหมดกรรมจากสิ่งต่างๆที่ค้างคาใจ อย่าลืมไปทำบุญเพื่อเสริมดวงเสริมบารมีเติมบุญกันต่อไปด้วยนะคะ ในเรื่องของการงาน งานที่กำลังจะยุ่งยากจะผ่านไปได้ด้วยการจัดการที่ดี เหมือนที่เคยทำมานั่นแหละค่ะ ปรับการใช้เงินให้ดีลดภาวะความฟุ่มเฟือยที่ไม่จำเป็นลงด้วยนะ ส่วนในเรื่องของความรักดูแลจัดการความรักให้ดี คนโสดมีเกณฑ์จะได้รักกับหมอกับครูอาจารย์เลยนะ อุ้ยปัง เลขเด็ดสำหรับคนที่ฝันว่าตัวเองบินได้ ได้แก่ 9 8 5 9 9 8 8 5 5 8 9 8 5 5 8 5 9 9 5 9 8 จ้า สรุปว่าดีนะ เย้ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ